สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันดีๆของบ้านเราค่ะ เป็นวันดีๆของบ้านเราที่มีผู้ใหญ่เมตตาค่ะ ใช่ไหมบุญช่วย วันนี้บุญช่วยดีใจครับ บุญช่วยกับ ทองพูนมาเช็คของครับ ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณแม่นาแม่พระประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งที่ท่านได้เมตตาแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆเสมอมาค่ะ วันนี้ท่านให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาให้กับลูกๆอีกแล้วค่ะ เป็นอาหารที่ลูกๆชอบค่ะ ก็แต่ละรอบแต่ละรอบเราก็จะซื้อแบบนี้ค่ะ เห็นแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทั้งเดือนนะคะ ได้ไม่ถึงเดือนค่ะ ได้ไม่ถึงเดือน แม่กิ่งก็จะคะสลับกันไปค่ะ เวลาที่พ่อพ่อแม่บางท่านเมตตาสนับสนุนมาสมทบทุนมา แม่กิ่งก็จะเอาไปซื้อช่วงที่ของตรงส่วนนี้หมดอย่างเงี้ยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณทั้งแม่นาแล้วก็ พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่ได้ร่วมสมทบทุนมานะคะ ที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้เด็กๆบ้านเราได้มีอาหารกิน เวลาที่มีผู้ใหญ่เมตตามาแม่กิ่งก็จะรีบไปซื้อมาให้ลูกๆตุนไว้ก่อนค่ะ เพื่อความอุ่นใจเนาะ เพราะว่าเวลาที่อาหารลูกๆจะหมดก็เริ่มเครียดค่ะ เริ่มเครียด แต่พอเราได้ไปซื้อมาตุนไว้ก็ดีใจค่ะ อิ่มเอมใจแล้วก็อย่างน้อยเราเหนื่อยแค่ไหน อย่างน้อยลูกมีอาหารกินก็ชื่นใจแล้วค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้เมตตามาค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้แม่พระของเราทั้งหลายทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ทองพูนก็เป็นคนเช็คของนะคะ เป็นตัวแทนเช็คของทองพูนกับบุญช่วยนะคะ เพราะว่าแม่กิ่งไม่ได้ยกเข้าไปในบ้านเนาะ ให้เด็กๆเช็คก็เลยให้2ตัวตึงเช็คค่ะ เพราะว่า2ตัวตึงนี่เขาจะอยู่ที่ห้องทำงานอยู่แล้ว อยู่ที่หน้าบ้านอยู่แล้วค่ะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ทุกท่านเมตตาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะแม่นา แม่นานี่ก็เป็นกำลังหลักของบ้านเราเลยค่ะ ที่ท่านได้เมตตาแม่กิ่งเสมอมาค่ะ ขอให้ท่าน มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ ตัวตึงตัวตึงเช็คของสองตัวตึงเช็คของนะคะ สองตัวตึงเดินเช็คของแม่ยังเก็บของไม่หมดนะคะแล้วก็มาวุ่นวาย บางช่วงก็เกือบกิ้งกันเลยนะคะ ไหนไหนไหนบุญช่วยชอบกินอันไหนลูก ชอบมากเลยครับดีคาลอสครับ อาหารเปียกดีคาลอสนี่บ้านเราจะชอบมากมายเลยนะคะ แล้วก็อาหารเม็ดตอนนี้แม่กิ่งลองให้กินฟิลกี้ดูเขาก็กินกันนะคะ พอดีเห็นเขาบอกว่ามันไม่เค็มเนาะเขาบอกว่าไม่มีความเค็มก็เลยซื้อมาให้เด็กๆกินนะคะ บ้านเราก็จะกินแม็กซิม่าด้วยค่ะกินแม็กซิม่าด้วยแล้วก็ นี่แหละ ฟิลกี้แล้วก็วิสกัสเนี่ยค่ะเป็นอาหารที่เด็กๆกิน มีให้กินหลากหลายเหมือนกันค่ะหลากหลายเหมือนกัน คู่ขวัญคู่ขวัญ <laughs> คู่ขวัญตัวตึงคู่ขวัญนะคะ เดินตามกันต้อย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 รักกันหอมกันนะคะ บางทีก็มีแกล้งกันก็มี เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเขาสองคนอย่างน้อยบุญช่วยน้องก็ยังมีเพื่อนบ้างนะคะมีเพื่อนบ้างเนาะ เพราะไม่งั้นน้องก็ เข้ากับใครไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ หลังจากที่ข้างนอกเช็คของกันแล้วนะคะทองพูนกับบุญช่วยเช็คของเสร็จแล้วแม่กิ่งก็เอาขนมมาให้กับในบ้านกินกันนะคะ เอาขนมมาให้ในบ้านกินกัน ตอนแรกๆก็ลุมกันดีนะคะแต่พอกินไปกินมาเริ่มที่จะถอยกันออกมาแต่ก็ยังมีเดินไปสลับกินบ้างอยู่ค่ะมีเดินไปสลับกินบ้างอยู่ ตุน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 กินหรือยังลูก ตุนตุนกินขนมหรือยังคะคนสวย ตุนตุนขอบคุณแม่นามากๆเลยนะคะ ลูกสาวแม่นานะคะสตูลกับทองหยด ลูกสาวบุญธรรมของแม่นาเขา ขอบคุณแม่นามากๆนะคะ ที่ ดูเขา ที่เมตตาตุนตุนกับพี่ๆน้องๆค่ะ ให้แม่ไปซื้ออาหารมาให้พวกหนูกินค่ะ เนี่ยค่ะกลุ่มนี้ก็ยังกินไม่เลิกนะคะ ขนมขบเคี้ยวที่ซื้อมาก็จะเอาให้เขากิน เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ ดูความน่ารักของเด็กๆไปว่าจะตะมุตะมิแค่ไหนในวันนี้ กินกันอย่างอร็ดอร่อยนะคะเป็นอิ่มน้ำสำราญของเด็กๆ คนให้ก็ดีใจ คนรับก็ดีใจค่ะ คนให้ก็ อิ่มเอมใจเนาะ อันนี้ทองเต็มค่ะ กินจนตัวเต็มไปหมดแล้วค่ะ <laughs> คนรับอย่างพวกเราเป็นอะไรที่ดีใจมากๆค่ะ ที่พ่อแม่ได้เมตตามา ส่วนมากคนเลี้ยงแมวจะกำลังทรัพย์มีไม่เยอะหรอกค่ะ กำลังทรัพย์มีน้อยนิด เพราะว่าอะไร เพราะว่าหามาได้ก็ลูกๆกินหมดค่ะ ยิ่งบ้านไหนที่ลูกๆเยอะเนาะ บางทีหาไม่ทันลูกกินก็มีค่ะ ของแม่กิ่งนี่ถ้าไม่มีพ่อแม่เมตตามาก็ แย่เหมือนกันค่ะ แย่เหมือนกัน คงจะเหนื่อยทั้งแรงกายแรงใจค่ะ อาตูนคนสวย อาตูนตูนคนสวย เดี๋ยวมุดมุมโน้นมุมนี้นะคะ ครับ มุดมุมโน้นมุมนี้เขา แต่ละคนเต็มเต็งอย่างนี้ก็ไม่ใช่เพราะใครอะค่ะ ก็พ่อแม่แม่ FC นี่แหละ ที่ได้เมตตาสนับสนุนสมทบมาให้ การที่พวกเขาเติบโต แข็งแรงแล้วก็อ้วนท้วนแบบนี้ก็เป็นเพราะพ่อ ไม่ใช่เพราะแม่กิ่งคนเดียวค่ะ เป็นเพราะว่าพ่อแม่ FC ทุกท่านด้วย ก็ถือว่าพ่อแม่ทุกท่านช่วยแม่กิ่งเลี้ยงเนาะ แม่กิ่งก็เลี้ยงพวกเขา เป็นทาสของพวกเขาดูแลพวกเขาค่ะ แต่กำลังทรัพย์อาหารก็พ่อแม่ FC เนี่ยค่ะ ที่เป็นผู้เมตตาพวกเขาทำให้พวกเขาได้กินอิ่มนอนหลับ เหมือนกันไหมคะระหว่าง แม่ทองอำไพกับนำพา เนี่ยค่ะ อันนี้นำพา สาวน้อยนำพา นอนดูพี่ๆน้องๆเขากินขนมกันนะคะ นำพาไม่กินเหรอลูกฮะ อ๋อนำพาไม่กิน ส่วนนำชัยก็เนี่ยค่ะโอ้โหนำชัยจองคนเดียวเลยลูก กิน เดี๋ยวกินเดี๋ยววนกันอยู่เงี้ยค่ะ วนไปวนมา แม่ทองเพิ่มกับทองเต็มย้ายมามุมนี้แล้วนะคะ สองแม่ลูกเขา เต็มทั้งคู่จริงๆค่ะ คู่นี้แม่ลูกเขา ความน่ารักของเด็กๆ เด็กๆบ้านเราก็อย่างที่เคยบอกค่ะ ไม่มีอะไรตอบแทนพ่อแม่ FC ที่ได้เมตตานอกจาก ความน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ค่ะ วันนี้บ้านแม่กิ่งก็อากาศครึ้มๆนะคะ ตอนเย็นช่วงกลางวันก็แดดเปรี้ยงเหมือนกัน พอตกเย็นๆมาหน่อยก็เริ่มครึ้มๆ แต่ฝนยังไม่ตกนะคะ อยากให้ฝนตกเหมือนกัน เพราะว่าอากาศร้อนเนาะ อากาศเป็นร้อนอบอ้าว อันนี้ก็ทองหยดค่ะ สาวน้อยทองหยด อันนี้ก็เป็นลูกของแม่นาอีกคนนึงนะคะ คนแรกๆที่แม่นารับเป็นลูกบุญธรรมเลยนะคะ คนนี้ทองหยดของเรา สาวสวยอีกคนนึงค่ะ ขอแต่งตัวก่อนค่ะ อันนี้สตังกะทองแท่งนะคะ สตังกะทองแท่ง เดือเดียงด่างของแม่กิ่งไม่ค่อยจะสนอะไรหรอกค่ะ เอาแต่กินแล้วก็นอน เดินก็กระดกกระดกกระดกเขา อันนี้สาวน้อยทองจันทร์ค่ะ สาวน้อยทองจันทร์หนวดหยิม คนสวยมีหนวดอ่ะ ย้ายมามุมนี้ละลูกสาว ย้ายมาเอกเขนกบน คอนโดนะคะ เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ ตูนตูน ตูนตูนคนสวย ดูซิจะไปแกล้งใคร จะไปแกล้งใครลูก จะลุกไปแกล้งใคร ไปแกล้งคู่หูเขานะคะ มาหอม หอมกัน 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 หอมกับสตัง หอมนิดเดียว ตบเขาซะนี่ โอ้ ลูกสาวนี่ แกล้งคู่ซีของเขานะคะ ส่วนกลุ่มนี้นั่งมองอะไร นั่งมองใครอยู่หน้าบ้านแม่ทองมานะคะ แม่ทองมาออกไปหน้าบ้าน นำโชค นำโชคจะไปไหนอะลูก ฮะยืนหลังแอ่นเลย นำโชคกินขนมหรือยังลูก ฮะ นำโชคกินขนมหรือยังครับ ไม่มีตั้งแต่เข้ามาอยู่ในบ้านก็ยังไม่ค่อยมีใครทำอะไรเขานะคะ แต่ว่าก็จะเห็นเขาสลับไปสลับมาอยู่หลังบ้านบ้างในบ้านบ้างค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะเอาเข้ามาห้องทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สลับสับเปลี่ยนฝึกให้เขา คุ้นเคยกันเนาะ แต่ก็มีบ้างค่ะ มีแวดๆนี่แหละค่ะ มีแวดๆเน่ คนสวยนี่ เก่งซะเหลือเกิน แวดๆเขานะคะ ก็แค่นี้ค่ะ เดินยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเต็มไปหมดเลย ช่วงนี้ทองมั่น เขาจะแวดคนโน้นแวดคนนี้นะคะ ทองมั่น สายฟ้านี่ก็ไม่เว้นนะคะ สายฟ้านี่ก็โดนประจำเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เอามาที่ห้องทำงานค่ะ เอามาเล่นมาฝึก ให้เขาคุ้นเคยในห้องทำงานด้วย อ้อนแม่เป็นหนุ่มขี้อ้อนค่ะ เป็นหนุ่มขี้อ้อน ปลอบใจซะหน่อยให้กินขนมเลีย ให้กินขนมเลียครับ ปลอบใจครับ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ให้ดูสภาพหลังจากที่เช็คของเหนื่อยนะคะ เช็คของข้างนอก เสร็จแล้วก็เข้ามาในห้องทำงาน เล่นไปเล่นมาสักพักก็มานอนอ้าซ่าแบบนี้ค่ะ เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับบุญช่วย ก็พ่อพ่อแม่ได้ช่วยเขามาเนาะแม่กิ่งแล้วก็พ่อพ่อแม่ได้ช่วยเหลือเขามาได้เห็นเขามีความสุขแบบนี้ก็ดีใจค่ะ น้องจะนอนแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ นอนแบบนี้ทุกวัน และเป็นอะไรที่เป็นแมวที่นอนเปิดเผยมากๆค่ะ เป็นแมวที่นอนเปิดเผยมากๆ บ่งบอกถึงว่าเขามีความสุขเนาะ เราได้ช่วยเหลือเขาให้เขาได้ อยู่รอดปลอดภัยมา มีอาหารกินอิ่มท้องป่อง ก็เนี่ยค่ะ ก็เป็นเพราะว่าพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเมตตาพวกเรามา ทำให้พวกเขาได้มีความสุขแบบนี้ค่ะ หนึ่งชีวิต หนึ่งชีวิตที่เป็นเด็กข้างถนนค่ะ เด็กข้างถนนเดิน ข้างถนนจนโดนรถชนมา เกือบไม่รอดถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่ช่วยกันสมทบทุน เมตตาให้เขาได้ผ่าตัดหาหมอนะคะ แล้วพวกเราก็ได้ต่อชีวิตให้เขาอีกหนึ่งชีวิตนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ เห็นเขามีความสุขแบบนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆ ก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ